สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ ก็มาเจอกันวันนี้ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์พี่น้องนะครับ วันนี้จะพามาดูอาราบิคัมพี่น้องครับ หรือที่เขาเรียกกันสั้นๆว่าก๊อตนะครับ เป็นไม้ที่ผมถอนขึ้นมาเมื่อวานพี่น้อง ใช้เวลาเป็นชั่วโมงในการล้างรากนะครับ ก็เป็นไม้อีกหนึ่งต้นพี่น้องครับ ที่มีโครงสร้างสวยงามนะครับ โครงสร้างสวย รากหาอาหารเก่งนะครับ กินเก่ง และการส่งสารอาหารขึ้นไปหาลำกิ่ง รู้สึกจะโอเคมากๆเลยสำหรับอาราบิคัมที่ผมปลูกไว้นะครับ ก็ถอนมาล้างรากพี่น้องเมื่อวานนะครับ เพราะว่ากระถางมันเล็กพี่น้องครับ ผมก็เลยถอนมา เดี๋ยวจะไปหากระถางใหญ่ๆหน่อย เอามาปลูก ผมจะทำพันธุ์พี่น้องครับ ไม้ต้นนี้นะครับ ก็ได้ถอนมาแล้วเมื่อวาน ต้นนี้พี่น้องครับ เป็นชวนชมสายพันธุ์เฟอร์รารี่นะครับ ผมนั่งแท่นเอาไว้ และก็เลี้ยงกิ่งนี่ครับ เลี้ยงให้กิ่งเขาโต เพื่อจะทำเฟอร์รารี่รากตะขาบอีกต้นหนึ่งนะครับพี่น้อง ก็ได้ตัด ตัดยอดไปแล้วนะครับ ตัดแต่งกิ่งใหม่พี่น้อง เพื่อให้เขาแตกกิ่งใหม่นะครับ และผมก็นั่งแท่นเอาไว้นี่ก็ถึงเวลาแล้วนะครับพี่น้องครับนี่ที่ผมจะต้องเอาถุงพลาสติกออกนะครับ เหลืออยู่สองกิ่งพี่น้องครับ ที่จะต้องเลี้ยงต่อไปนะครับ ส่วนด้านนี้ไม่มีกิ่งให้เลยนะครับ ว่างเปล่า ก็เป็นอีกหนึ่งต้นนะครับ พี่น้องครับที่ผมจะต้องดูแลรักษามันอย่างดีเลยนะครับ เดิมทีว่าจะตัดทิ้งให้หมดเลย เอาไว้แค่เมนกลางนะครับ ก็เป็นเฟอร์รารี่นั่งแท่นพี่น้อง ต้นนี้ใช้กาวร้อนพี่น้องครับ เพราะว่ากิ่งมันเล็กนะครับ ก็ได้เวลาแล้วนะครับนี่มันแตกมันติด ผมก็ต้องเอาถุงออกนะครับ และต้นนี้ก็นี่น้องครับ ยางยังไม่ขาด ผมก็จะเอายางยืดออกพี่น้อง เอายางยืดออกเพื่อดึงถุงขึ้นมาครับ กิ่งนี้ เอาถุงพลาสติกออกได้แล้วพี่น้องครับนี่ติดดีแล้วพี่น้องครับ ส่วนอีกกิ่งหนึ่งผมก็จะเอายางยืดออกแล้วดึงถุงขึ้นมานิดนึงนะครับ เพื่อไม่ให้ถุงมันไปโดนกับใบอ่อนครับ และก็จะปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ก่อนนะครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้องครับนี่เห็นไหม เขาติดแล้วพี่น้องครับนะ แต่งกิ่งแบบนี้นะครับพี่น้องครับนี่ผมทำให้ ผมอยากให้กิ่งเขาแตกออกด้านนอกนะครับผมก็ต้องวางมีดให้ถูกนะครับนี่เห็นไหม ผมจะดูก่อนเลยเวลาผมจะตัดกิ่งชวนชมพี่น้องครับ กิ่งเขาไปยังไงมายังไงนะครับนี่ผมจะตัดนะครับเพื่อให้มันเป็นทรงพี่น้อง ต้นนี้ จริงๆจะต้องตัดต่ำกว่านี้นะครับนี่ มันจะสวยมากเลยนะครับ แต่มันก็ตัดไปแล้วพี่น้องครับก็ปล่อยไปนะครับ ส่วนต้นนี้พี่น้องครับนี่เป็นสายพันธุ์หวานเย็นนะครับ ผมก็นั่งแท่นเอาไว้พี่น้องนะครับต้นแม่มันตายแล้วนะครับ ยังไม่ได้ตัดกิ่งเลย ดอกมันอยู่ได้นานมากพี่น้องครับ ตั้งแต่ผมเลือกใช้ สาหร่ายสกัดเข้มข้นฉีดบำรุงดอกนะครับ บำรุงตั้งแต่แรกเลยนะครับรู้สึกว่าดอกมันจะอยู่ได้นานมากพี่น้องนะครับ จะสังเกตเห็นรวยจังเลยพี่น้องครับมันอยู่ได้อาทิตย์ที่สองแล้วนะครับนี่ สองอาทิตย์แล้วพี่น้องครับที่มีดอกด้านหลังผมนะครับ สองอาทิตย์แล้วพี่น้องครับรู้สึกว่าดอกเขาจะอยู่ได้นานมากๆเลยนะครับ สำหรับ แคลเซียมบำรุงดอกนะครับ สารสกัดเข้มข้นนะครับ เป็นสาหร่ายพี่น้องนะครับสาหร่ายนะครับ ก็ดีพี่น้องครับดีนะครับ ส่วนพี่น้องท่านไหน ปลูกชวนชมเอาไว้เพื่อดูนะครับพี่น้องครับอยากทำแฟนซีนะครับ ก็ไม่ยากพี่น้องครับ อยากทำแฟนซีนะพี่น้อง ก็ไม่ยากเลยนะครับเราก็ไปหากระถางใหญ่ๆมา สิบนิ้วสิบสองนิ้วประมาณนี้นะครับ เราก็เอาชวนชมเรานี่แหละ รากธรรมชาตินะครับ เอามาปลูกใส่กันเลยพี่น้องนะครับปลูกรวมกันเลยสามต้นนะครับ เราปลูกเอาไว้ดูพี่น้องครับ เราก็รอให้เขาสมบูรณ์ดีๆเราก็มาตัด ตัดแต่งกิ่งเอานะครับ อย่างชวนชมสามต้นนี้พี่น้องครับนี่กิ่งเขาโน้มออกด้านนอกนะครับไม่เป็นสวดเป็นทรง เวลาผมอยากจะแต่งผมก็ ตัดบังคับให้กิ่งเขาพุ่งเข้าหาด้านในนะครับ ให้กิ่งมันมารวมกันที่เดียวพี่น้อง มันก็จะสวยไปอีกแบบพี่น้องครับ ทำแฟนซีแบบนี้ก็ง่ายดีนะครับ ไม่ต้องไปยุ่งยากนะครับพี่น้อง ส่วนเรื่องของดอกนะครับพี่น้องครับอยู่นาน อาทิตย์ที่สองแล้วนะครับสำหรับรวยจังเลยต้นนี้นะครับ จำกันได้นะครับพี่น้องครับ นี่อาทิตย์ที่สองแล้วพี่น้อง ที่ดอกเขาออกมาแบบ ยังออกมาเรื่อยๆนะครับออกมาเรื่อยๆเลยพี่น้องนะครับ เห็นไหม ผมว่าโอเคเลยพี่น้องครับนะถ้าดอกอยู่ได้นานขนาดนี้นะครับ เป็นไม้ที่สวยงามเลยนะครับ สีอื่นก็เริ่มมาแล้วพี่น้องครับดอกเริ่มมานะครับ ก็หลังจากที่ใช้สาหร่ายนะครับสกัดเข้มข้น มาช่วยบำรุงดอก ก็อย่างที่เห็นพี่น้องครับนะ อยู่นานมากๆเลยนะพี่น้องครับดอกไม่ร่วงเลยพี่น้อง ถือว่าโอเคนะครับ มาครับพี่น้องครับจะพาไปดูอาราบิคัมกันนะครับที่ผมถอนรากขึ้นมาพี่น้อง ถอนมาล้างราก เพื่อแต่งรากใหม่นะครับ มาดูว่ามันใหญ่แค่ไหนพี่น้องครับ จะต้องแขวนเอาเวลาล้างรากพี่น้อง เพื่อตัดแต่งรากใหม่นะครับจะเอาไว้ทำสายพันธุ์นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปดูกันพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับ อันนี้เขาเรียกก๊อตนะครับพี่น้องครับ ก๊อต หรือเขาเรียกกันอาราบิคัมนะครับพี่น้อง สังเกตดูพี่น้องครับเนี่ย ช่วงนี้ เล็กนิดเดียวพี่น้องนะครับ แต่ว่า กิ่งเขาใหญ่มากพี่น้องครับกิ่งใหญ่มากนะครับ ก็เป็นไม้อีกหนึ่งสายพันธุ์พี่น้องครับที่ผมว่าจะเอาไว้ทำ ทำฝักนะครับ จะทำดอกก็เลยแขวนหน่อยนะครับพี่น้องครับเพื่อจะเอาเมล็ดมาเพาะต่อไปนะครับ เพราะว่า ดูจาก ระบบ โครงสร้างนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับ รากเขาเดินหาอาหารดีมากพี่น้องอันนี้ผมแต่งรากแล้วพี่น้องครับแต่งรากแล้ว ก็จะแขวนไว้นะครับแขวนไว้ก่อน เพื่อรอกระถางใหม่นะครับ จะเห็นว่าผมตัดออกไป นะครับพี่น้องครับ ผมตัดออกเยอะแยะพี่น้อง เราต้องตัดด้วยพี่น้องครับแต่งรากตัดรากนะครับ เพราะว่าช่องไฟมันไม่มีนะครับ ให้มันมีช่องไฟบ้างอันนี้ตรงนี้เขาเรียกช่องไฟนะครับนี่ ไม้มันจะได้สวยพี่น้อง นะครับ ก็เหลือแค่ การริดใบออกไปพี่น้องครับผมจะต้องตัดริดใบออกนะครับ ไม่ให้ไม้มันคายน้ำพี่น้องนะครับ เมื่อเราถอนขึ้นมาล้างรากเราจะต้องริดใบนะครับ ชวนชมจะดีมากๆเลยถ้าเราถอนขึ้นมาแต่งรากนะครับ ก็อย่างที่เคยบอกไปไม่แนะนำให้แต่งรากในกระถาง โดยเฉพาะรากตะขาบนะครับพี่น้อง ควรจะถอนขึ้น เอามาล้างให้สะอาดนะครับ สวยมากพี่น้องครับ แต่ว่าไม้มันอายุมันเยอะแล้วพี่น้องครับมันหลายปีแล้วนะครับ ผมก็ปลูกไว้โดยที่ไม่ได้ทำดอกมันนะครับ รอบนี้ก็จะ เอาลงปลูกใหม่พี่น้อง รอให้รากเขาเขียวก่อนนะครับ นี่ตรงที่เราตัดออกแล้วก็ต้องใช้ปูนแดงป้ายไว้นะครับ จะสังเกตเห็นนี่ครับพี่น้องครับนี่ กิ่งมันใหญ่มากพี่น้องนะครับผมชอบตรงนี้แหละ เวลารากเขาเดินหาอาหารได้เขาส่งอาหารขึ้นหายอดได้ดีมากเลยไม้ต้นนี้ ผมก็เลยจะเอาไว้ทำพันธุ์ ไปแล้วครับพี่น้องครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องนะครับ พรุ่งนี้ตัวเล็กผมก็มาแล้วพี่น้องครับ มาหาคุณหมอนะครับ ส่วนเรื่องการนั่งแท่นก็มีบางต้นที่จะต้องแก้ไขพี่น้องนะครับ เอาไว้ผมมีเวลาผมจะพามาทำใหม่ สำคัญมากๆเลยพี่น้องครับ ชวนชมนะครับ เห็นไหม สำคัญมากๆก็คือดินนะครับเรื่องของดินปลูกสำคัญมากเลยพี่น้องนะครับ อย่าให้ดินเยอะกว่ามะพร้าวสับนะครับ ทำยังไงก็ได้ให้ดินมันโปร่งพี่น้องนะครับ แล้วจะได้ชวนชมแบบ อวบอวบอ้วนๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่น้องครับนี่ เราจะได้ชวนชมที่มันสวยงามนะครับ ไปแล้วพี่น้องครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องนะครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ